อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะละนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโค ละสะเสนะมาลังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมพิยุชชิตสัพพรติงโคลัมปนาละวะกมัคขมทัตทยัคขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชวลังอติมัตตภูตังทาวคีจักกมสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอุขิตตขัตขมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานปัตทมุทลังอิวคัพพินียาจินจายทุตทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกาวาทเกตุง วาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง อุตเตนะเถ ละพุชเค นะธมาปยันโต อิทธูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหถิทิภุชเคนะสุทัตทหัตถังพลัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอิทิขเมยยะนโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปานินังปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตะปัตลังเก สีเสปะทะวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปะโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุตทิตังสุขโนสุมุหุตโต จะสุยิฏฐังพรัมมจารีสุปะทักขินังกายากัมมัง วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทีเต ปะทักขินาปะทักขินานิกตวาละพันตัตเถ ปะทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโลโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวโรโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาติตังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัจฉยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ